สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Palmmingo นะคะ ครั้งนี้จะเป็นการรีวิวการนั่งรถไฟนอนครั้งแรกของปาล์มนะคะ ผิดถูกยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะคะ
นี่ไงมันก็มีราคาเตียงบนเตียงล่างอยู่
ใช่ อันนี้ได้มาแล้วนะคะ ตั๋ว ด่วนกรุงเทพสุราษฎร์ธานีนะคะ เดินทางคืนนี้ตอนทุ่มครึ่ง Let's go ครั้งแรกที่จะได้เดินทางโดยรถไฟตั๋วนอนไปสุราษฎร์นะคะ
แบบเราเหมาห้องนะคะ
ใช่เหมาห้องแบบเตียงบนล่าง
ปิดห้องล็อก
อันนี้เป็นครั้งแรกของปาล์มนะ แต่ว่าครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ของพี่ตาล
<laughs> ครั้งที่สามค่ะนอนรถไฟครั้งที่สามแต่ว่าไม่เคยยังไม่เคยแบบเป็นห้องห้องล็อกอะค่ะอืม
ค่ะ อืม โอเค
มาดูกันว่าเป็นยังไง
ใช่ อันนี้ก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรก ครั้งแรกที่นั่งรถไฟของไทยนะคะ ก็คือ ไปแค่กาญจนบุรี แต่ว่าอันนั้นไม่ได้นอน เป็นแบบ ที่มีหน้าต่าง แต่ว่าครั้งนี้จะเป็นแบบว่าที่มีห้องแล้วก็ได้นอนด้วย
กาญจนบุรีเท่าไหร่เองสิบกว่าบาทมั้ง
สามสิบห้าบาท
เออแบบหลักสิบแล้วก็พัดลมหกชั่วโมงจ้ะ
ใช่ อ่า
<laughs>
ครั้งนี้นะคะ ก็คือตื่นเช้าอีกทีคืออยู่สุราษฎร์แล้วนะคะ เดี๋ยวไปนั่งกินอะไรชิลๆก่อนเนาะ รอเวลาขึ้นรถไฟ เดี๋ยวให้ดูแบบ
เอาไปถึงห้องพอดี
นี่ถึงแล้ว
เอาเตียง
กว้างนะเนี่ย เตียงอีกอันนึงอยู่ตรงไหนเนี่ยหรอ
นี่ไง นี่เอาขึ้น
อ๋อยกอันนี้ขึ้น
อันนี้ก็คือใต้เตียงนะ เนี่ยอธิบายบอกนี่
อ๋อ โอเค
อันนี้ก็คือเป็นห้องส่วนตัว
ห้องกว้างอ่ะ
โอเคอันนี้ก็คือบอก
นี่ จะมีทุกสิ่งอย่างอ่างล้างหน้านะคะ อยู่ในห้อง เปิดปิดแบบ
จริงต้องถ่ายจากข้างนอก
private private แล้วก็มีอีก มีอีก อันนี้ห้อง อันนี้ไปไหนอ่ะ
ห้องทางนู้นไงห้องข้างๆเราอะ
เอาเหรอเปิดไม่ได้ เอ้า นึกว่าห้องน้ำ แล้วก็อันนี้นะคะ เราจะมีโต๊ะสำหรับเล็กๆนะคะ ไว้ปาร์ตี้อยู่ทางนี้ เล่นพงเล่นไพ่นะคะ
อืม
ปอกเด้งหรืออะไรก็ตามนะคะ ทำงาน
ไม่ได้ค่ะ
ปาร์เอาเราไม่ได้
เขาห้ามเอาแอลกอฮอล์ขึ้นมาด้วยนะคะ
เออ ว่าไป ค่ะ อันนี้
เป็นห้องอีกห้องหนึ่งที่ถ้าใครจองแบบคู่กันนะคะก็เปิดคุยกันได้
เนาะ เอาจริงๆคือแบบว่ามันดีมากเลยนะคะทุกคนเพราะแบบมันกว้างมากดูสิคะข้างบนหัว อันนี้เป็นแบบประสบการณ์ขึ้นรถไฟนอนครั้งแรกของปาล์มเลยนะคะแล้วก็ ตอนแรกพี่ก็บอกว่าเนี่ยมันสบายมันดีเราก็แบบเออเราไม่รู้แบบว่ามันจะกว้างขวางขนาดนี้เราคิดว่ามันจะเป็นชั้นเล็กๆแล้วก็แบบมีผ้าม่านปิดพี่บอกว่ามันเป็นห้องแบบ ห้องปิดเลยนะคะแล้วก็มีเออให้ดูแอร์นะคะคือแบบ จะเอาเย็นแค่ไหนเอาเย็น
ห้องน้ำได้
สองสี่หกแปดสิบสิบสอง สิบสองตัว นะคะ ไม่เย็นให้มันรู้ไปนะแอร์สิบสองตัวโอเคเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีตอนที่เขามาทำที่นอนให้เนาะ ว่ามันจะเป็นยังไงเพราะปามก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าเวลาที่เขาพับขึ้นไปแล้วเรานอนอ่ะคือแบบ
น้ำอุ่นอ่ะ แบบดี
ระดับความสูงมันจะ
มีน้ำอุ่นให้ด้วยล้างหน้า
ต่างกันแค่ไหนเราจะพาไปดูห้องน้ำกันนะคะ ว่า เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไงห้องน้ำ มีคนอยู่แล้ว
อืม ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำรวมข้างนอก อย่างเงี้ย
นี่ แล้วก็มีตรงนี้ด้วย
โอเค เฮ้ย
ก็ได้อยู่นะ
ก็ได้อยู่
มีที่อาบน้ำด้วย เออดี มีฝักบัวนะคะ
เออถือว่าโอเคอยู่นะคะ feel แบบ เหมือน feel แบบเหมือนมานอนโรงแรมที่เคลื่อนที่อ่ะเป็นแบบเหมือนโฮสเทล เหมือนโฮสเทลห้องเล็กๆที่แบบเคลื่อนที่ตื่นอีกทีหนึ่งก็คืออยู่อีก จังหวัดหนึ่งแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้เสร็จแล้ว
เย่เย่เย
อันนี้ของพี่ตาล <laughs> อันนี้ของเรา
หอมนะ
วันนี้บอมนอนข้างล่าง พี่ตาลนอนข้างบนเพราะว่าเคยนอนรถไฟแล้วเราจะนอนข้างล่างนะคะ
มีคนอยากนอนข้างล่าง
ใช่ นี่
นี่นะคะ
กว้างจะตาย
ก็คือ
นั่งอยู่แบบนี้นะคะ
เรียบร้อยแล้ว
หัวแบบถึงตรงนี้พอดีเลย
นี่ มีไฟบนหัวนอนด้วย
แต่ว่าไม่ไม่ได้เล็กมากนะ คือแบบนอนได้สบายเลยอะเนี่ย
อัน อันนี้คือที่ไว้ของชั้นบนนะคะ
ว่าเดี๋ยวนอนเดี๋ยวนอนให้ดูนะคะ นอนลงไปเนี่ยสบายมาก เดี๋ยวให้ดูตรงขาว่าแบบ เดี๋ยวให้ดูตรงขาว่ามันเหลือที่เยอะแค่ไหน บางคนบอกว่านอนรถไฟกลัวแบบ มันจะอึดอัด เนี่ย
หนักร้อยโลก็นอนได้อะ
เอาไม่ใช่ความหนักสิ ความสูงสิ
เอว้าวสว่าง
แบบเหลือๆเลยนะคะ แล้วปาล์มอะสูงร้อยหกสิบเจ็ดใช่ปะมันก็จะแบบเหลือ เนี่ยคือแบบขานะคะ กว้างมากแบบเหลือๆเลย
จะบอกว่า
นี่
ผ้าปูหรือว่าอะไร
ออกกำลังกายได้สบายๆเลยอะ
ใหม่หมดเลยหอมนะคะ
คือแบบ เนี่ยนั่งหัวก็ไม่ชน
กลิ่นหอมมาก
เนาะพี่ตัน
ฮะ
ที่นี่แบบสะอาดเนาะแล้วก็หอมด้วย
หอมมากคือแบบ
แล้วมันก็สูงด้วยเนาะแต่ละชั้นอะข้างบนโล่งมากตรงเนี้ยก็คือหัวไม่ชน
โอ้นี่ไงที่ไว้กระเป๋าฉัน
ดีดีดี เดี๋ยวจะไปดูคนนอนอยู่ข้างบน
ชิบชิบ มาแล้ว
พระเอก สบายไหมคะ
กว้างมากค่ะเหมือนนอนโฮสเทลเคลื่อนที่เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่สุราษฎร์นะคะ
ไหนลองนอนแบบแหกขาดู เราจะได้รู้ว่า หัวอยู่นี่ขาอยู่ นู่นเหลือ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 
สบายมาก
สบายสบาย ค่ะ เขาเอาน้ำมาให้
ตกใจหมด
น่ารักจัง สำหรับเตียงข้างล่างนะคะ ก็จะมี ไฟให้ด้วยนะสำหรับใครที่แบบอยากอ่านหนังสือนะคะ เนี่ย ดีดีดีไปนอนพักผ่อนก่อนนะคะ คืนนี้ขออนุญาตไม่อาบน้ำ <laughs> เออ เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าเลยละกัน บ๊ายบาย Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็ประมาณเจ็ดโมง เจ็ดโมงกว่าๆแล้วนะคะ สิบสามชั่วโมงกับการเดินทางจากกรุงเทพไปสุราษฎร์ค่ะ <laughs> เดี๋ยวให้ดู แดดก็ออกแล้ว บรรยากาศตอนเช้านะคะ เดี๋ยวให้ดู ว้าว ประมาณแปดโมงครึ่งเก้าโมงก็จะถึงตัวเมืองสุราษฎร์แล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะคะ มีคนสั่งกาแฟ น่ากลัวมาก น่ากลัวมากเลยกาแฟ
เอากาแฟสองแก้ว
ค่ะ ค่ะ กาแฟสองแก้วค่ะ
แล้วก็ปาท่องโก๋กี่ตัว
เอา
สองตัว
สองตัวก็ได้
กาแฟสองปาท่องโก๋สองค่ะสามสิบสี่เดี๋ยวมาให้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ากลัวมากเป็นเป็นงานสั่งกาแฟที่น่ากลัวมาก หรือว่าจูออนมาเองใช่ไหมที่นี่นะคะเขาก็จะมีอ่าตอนเช้าๆก็จะมีคนเดินมาขายกาแฟกับปาท่องโก๋นะคะ นี่ ชุดนี้นะคะสำหรับสองคน
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะ กาแฟแล้วก็ปาท่องโก๋ตอนเช้าร้อนๆ
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling?
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็แต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ถึงชัยยาแล้วแล้วก็อ่าสถานีต่อไปนะคะ เราก็จะไปลงกันที่พุนพิน หน้าแต่ละคนแบบเต็มมาก
แล้วค่ะ ไม่เหมือนกับที่สั่งกาแฟเมื่อกี้
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปหาถ่ายรูปเล่นกันก่อนเนาะก่อนที่จะถึงสถานีพุนพินนะคะ คือแบบในรถแต่งหน้าแต่งอะไรได้แบบสบายมากเลยค่ะ มีที่วางของที่อะไร อันนี้เราอยู่ขบวนแรกนะคะ หรือว่าขบวนสุดท้าย ขบวนสุดท้ายมันก็จะแบบ มีเยอะมากเลย โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางวันนะคะ ก่อนที่เราจะลง ที่สถานีพุนพินค่ะ เออ เก็บของก่อน ถึงแล้วสุราษฎร์ธานี